เอ่อ อะตอมเขาโทรศัพท์แบตหมดอะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะวิ่งกลับมาแล้วครับ
อืม กองทัพสนิทกับอะตอมใช่ไหมลูก
เฮ้ย ใช่ครับ
สนิทกันนานหรือยัง
ตั้งแต่ม ห้าแล้วครับ
กองทัพนี่เองอะที่ทำให้อะตอมเนี่ยเขาขยันเรียนขึ้น
อ๋อ ไม่หรอกครับอะตอมเขาก็อยากเรียนดีด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ
เออแล้วนี่เห็นว่าจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงเทพด้วยกันที่เดียวกับอะตอมใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้างั้นกองทัพเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้ไว้นะพ่อของอะตอมเนี่ยเขาทิ้งพวกเราไปตั้งแต่ตอมยังเด็กแม่เองเนี่ยก็เอาแต่ทำงานทำให้ตอมต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆตอมก็ทำเป็นเข้มแข็งต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่แม่ก็รู้นะว่าตอมเนี่ยเขาก็อยากจะมีใครอยู่กับเขาด้วยตลอดลึกๆเนี่ยเขาก็กลัวกลัวว่าคนที่เขารักเนี่ยจะทิ้งเขาไปเหมือนพ่อส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นความผิดของแม่แหละที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นเด็กขี้กลัวส่วนเรื่องไปเรียนต่อที่กรุงเทพเนี่ยตอมเขาตั้งใจมากเลยนะแม่ก็กลัวว่าถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เนี่ยแล้วเขาจะเฟลเขาจะคิดว่าทุกคนทิ้งเขาหรือที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีก
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอะตอมเขาเป็นคนเข้มแข็งมากครับ เขาอะคอยช่วยผมไว้อยู่หลายรอบเลยครับ ผมว่าเขาน่าจะได้ตัวอย่างมาจากแม่นะครับ
กองทัพ กองทัพคิดว่า ตอมเขาจะสอบเข้าที่กรุงเทพได้ไหม
ได้ครับ ผมเชื่อว่ายังไงอะตอมก็ทำได้ครับ แต่ถึงแม้ว่าอะตอมจะทำไม่ได้เนี่ย อะตอมก็จะไม่เป็นไรแน่นอนครับเพราะว่าอะตอมก็จะมีผม
นี่ ถ้างั้นเนี่ยวันนี้แม่สบายใจแล้ว ถ้าตอมสอบไม่ติดเนี่ย แม่ก็เชื่อว่า จะมีคนที่อยู่คอย support เขาข้างๆ จะไม่ทิ้งเขาไปไหน อะตอม นี่แม่ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เพื่อนแม่เขาไลน์มาชวนไปกินข้าวอ่ะแม่ว่าแม่ไปดีกว่า
เอ้าแต่แม่เพิ่งมาเองนะครับ
โอ้ยธุระแม่เนี่ยเสร็จแล้ว เที่ยวกันต่อให้สนุกนะลูก
ตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกาย จะลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลย